โลกออนไลน์ไทยกัมพูชาระอุ หลานม่ากุนขแมร์ติอาโก้ปลุกกระแสอีกครั้ง กระแสแบนหนังไทยไม่เป็นผลหลังเจ็บจากแม่หนุน หนังเขมรที่เข้าฉายในไทยไม่ประสบความสำเร็จ ล่าสุดหลานม่าจากไทยโกยเงินผู้ชมชาวกัมพูชา จนผู้สร้างภาพยนตร์กัมพูชา ออกโรงสวดฝ่ายไทย ด้านเพจเลิศเลอเวอร์วัง สวนเขมรทุกดอกขณะที่กุนขแมร์ยังไม่ชัด ชกมวยไทยในซีเกมที่ไทย ส่งผลคนกัมพูชา สวดสหพันธ์ศิลปะการต่อสู้เขมรเพียบ ส่วนติอาโก้ที่ย้ายไปซบกุนขแมร์ลงทุนเพ้นหน้าเป็นรูปธงชาติกัมพูชา สุดท้ายขอรับบริจาคครอบใหม่ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปรับชมรับฟังกันค่ะ ก่อนรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วนมาอีกรอบกับแนวปะทะบนโลกโซเชียลมีเดียระหว่างฝั่งไทยกับประเทศเพื่อนบ้านทำให้ต้องกลับมาสำรวจเรื่องราวที่มีการถกเถียงกันว่ามีเรื่องอะไรบ้าง เมื่อตรวจสอบข้อมูลจากเพจที่ติดตามข่าวสารจากฝั่งกัมพูชา ในช่วงนี้พบว่าแรงที่สุดตอนนี้คือกระแสภาพยนตร์ไทยที่ฉายในกัมพูชาคือหลานม่าที่ประสบความสำเร็จในเมืองไทยมาก่อนหน้านี้ และสร้างความซาบซึ้งใจให้ผู้ชมชาวกัมพูชา โดยยอดจองที่นั่งเรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์มีผลตอบรับที่ดี แน่นอนว่าบนโลกออนไลน์ของชาวกัมพูชาได้ออกมากล่าวถึงหนังเรื่องหลานม่าที่เข้าฉายด้วยเหตุผลต่างๆนานารวมไปถึงผู้สร้างภาพยนตร์ชาวกัมพูชาใช้โอกาสนี้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องวงการภาพยนตร์และไม่พลาดที่จะกระแทกมาถึงฝั่งไทย ใครที่ตามเรื่องระหว่างไทยกับกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมาคงพอจะทราบว่ามีกระแสการเคลมว่าอาหารหรือวัฒนธรรมหลายอย่างกัมพูชาเป็นต้นกำเนิดด้วยการอ้างอิงจากภาพลักษณ์บนปราสาทของกัมพูชาจนเกิดการตอบโต้กันไปกันมาตามมาด้วยกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพได้ถอดมวยไทยออกจากการแข่งขันและบรรจุมวยกุนขแมร์ของกัมพูชาเข้าไปแทนจนฝ่ายไทยประท้วงด้วยการไม่ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันในชื่อมวยกุนขแมร์รวมไปถึงมีนักมวยไทยชาวบราซิล ติอาโก เทเชียรา ที่เคยอาศัยอยู่ในเมืองไทย ชกมวยไทยและมียิมฝึกมวยไทย ประกาศย้ายค่ายจากมวยไทยไปกุนขแมร์จนทางการกัมพูชามอบสัญชาติกัมพูชาให้เขา เพื่อช่วยให้โปรโมทกีฬากุนขแมร์ เมื่อกีฬาซีเกมที่กัมพูชาจบลง ต่อด้วยการเลือกตั้งในกัมพูชาที่เป็นตามความคาดหมาย เรื่องราวกุนขแมร์จึงเริ่มเบาลง แต่ยังมีรายการชกระหว่างมวยไทยกับมวยกัมพูชาให้ต้องกล่าวถึงกันบ้าง โดยเฉพาะนักมวยความหวังของกัมพูชาบางราย ที่แพ้ให้นักมวยไทย ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่า นักมวยไทยที่ไปชกที่กัมพูชาส่วนใหญ่ มักเป็นนักมวยสูงอายุ หาเวทีชกในประเทศไทยยาก แต่ยังพอมีฝีมืออยู่บ้าง จึงข้ามไปชกที่กัมพูชาเพื่อสร้างรายได้ ผลแพ้ชนะก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายแซะกันไปแซะกันมา หลานม่าโกยเงินในกัมพูชา ภาพยนตร์ไทยเรื่องหลานม่าเข้าฉายในกัมพูชาเมื่อ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา มีภาพผู้ชมชาวกัมพูชาซับน้ำตาระหว่างการชม จนเกิดเป็นกระแสทั้งสองฝ่ายเข้ามาร่วมวิพากษ์วิจารณ์ทั้งด้านบวกและลบ เนื่องจากก่อนหน้านี้มีภาพยนตร์กัมพูชาเข้ามาฉายในประเทศไทยเรื่องแม่หนุน แต่ไม่ประสบความสำเร็จ มีการทำการตลาดคล้ายๆกับหนังไทย ด้วยโครงเรื่องคล้ายกับแม่นาคพระโขนงของไทยทำให้ผลตอบรับออกมาไม่ดี สร้างความผิดหวังให้ผู้สร้างภาพยนตร์กัมพูชา จนเกิดกระแสแบนหนังไทยในกัมพูชา แต่หนังไทยหลายเรื่องมีผลตอบรับก็ดีท่ามกลางกระแสแบนหนังไทย เช่นพี่นาคสี่มาจนถึงหลานม่า อีกหนึ่งเพจที่ติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวของแนวปะทะบนโลกโซเชียลมีเดียระหว่างไทยกับเพื่อนบ้านมาอย่างต่อเนื่อง อย่างเพจเลิศเลอเวอร์วังโพสต์ว่าปรากฏการณ์ภาพยนตร์ไทยหลานม่าเขย่าสังคมเขมรจนปั่นป่วน อันมาจากเพจเขมรคลังวัฒนธรรม ชี้นำว่าเขมรดูหนังเสียมเท่ากับไม่รักชาติ วันนี้มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมเป็น สาม ตัวอย่างจากโพสต์ สอง ผู้สร้าง และหนึ่งอินฟลูที่มากับความหลากหลายในตรรกะบงบง ซึ่งแสดงถึงความโลกแคบในธุรกิจอุตสาหกรรมภาพยนตร์ รายแรก ลีกลีดา ผู้กำกับภาพยนตร์สยองขวัญของเขมร โพสต์สงสัยที่ จี ดี เอช สามารถวางรอบฉายหนังในเขมรได้มากกว่าภาพยนตร์เขมรซะอีก แต่กระนั้นก็ยังชื่นชมที่ จี ดี เอช ผลิตผลงานคุณภาพมาตรฐานออกสู่ตลาด แถมประสบความสำเร็จเสมอ เพจเลิศเลอเวอร์วังได้ตอบข้อสงสัยของผู้กำกับภาพยนตร์ชาวกัมพูชาว่า ทุกโรงภาพยนตร์เขาคำนวณจากรอบประถมทัศน์ โดยอิงกระแสรายได้จากประเทศที่ฉายก่อนหน้ามาแล้วไง สวดไทยไม่ช่วย วอนสนับสนุนหนังเขมร รายที่สอง ลิน ปัญหา ผู้สร้างภาพยนตร์เรนบอย ที่ได้นักแสดงไทยอย่างโกตีตุกกี้ ร่วมแสดงกับดาราเขมรและพม่า สารพัดจะน้อยใจประมาณว่า คนไทยชาตินิยมมาก แต่ก็ฉลาดพอที่จะไม่ต่อต้านนักแสดงที่มาร่วมกับเขมร เพราะหมายถึงเม็ดเงินที่เขมรจ่ายให้คนไทย พวกเขาดาราไทยยอมทำงานกับเราตอนรับงานย่อมต้องรู้อยู่แล้วว่าบทดี แต่สุดท้ายก็ไม่สนับสนุนทำลืมทุกอย่างไม่ช่วยโปรโมทแม้แต่น้อย ประเทศไทยมีแต่รอเงินจากเขมรอยู่ฝ่ายเดียวในทุกขั้นตอน ตั้งแต่งานเปิดตัวค่าเช่าสถานที่ค่ากินอยู่ที่ไทยของทีมงาน ก่อนหน้านี้คนเขมรสนับสนุนไทยมาตลอด แต่ปรากฏการณ์แม่หนุนเจ๊งเป็นต้นมาทำให้ผมรู้ว่าเขมรเจ็บแล้วไม่จำ ผมไม่สามารถต่อว่าคนที่สนับสนุนหลานม่ากับภาพยนตร์ไทยอื่นๆได้ เพราะเป็นสิทธิส่วนตัว แต่แต่โปรดคิดสักนิดว่าเราช้ากว่าไทยเสมอ ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปอีกสิบหรือร้อยปีเราก็ตามเขาไม่ทัน เพจเลิศเลอเวอร์วังแสดงความเห็นว่าอ่านดีๆจะพบว่านี่ไม่ใช่แค่น้อยใจหรือรณรงค์ดูภาพยนตร์เขมรเท่านั้น แต่ยังเป็นคนระดับผู้สร้างภาพยนตร์เขมรที่กำลังยอมจำนนยอมรับความพ่ายแพ้ที่มีต่อภาพยนตร์ไทย ไม่ชัดกุนขแมร์ร่วมซีเกมไทย สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สหพันธ์กีฬาซีเกมได้สรุป สี่สิบ ชนิดกีฬาที่จะใช้แข่งในกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกรุงเทพมหานคร ชลบุรี และสงขลาเป็นเจ้าภาพร่วมกัน ซึ่งใน สี่สิบ ชนิดกีฬาไม่มีมวยกุนขแมร์เหมือนที่กัมพูชาเจ้าภาพซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง จัดแข่งขันที่ประเทศกัมพูชา ไม่นานนักสื่อกีฬาของกัมพูชา แคมโบสปอร์ต สัมภาษณ์สหพันธ์ศิลปะการต่อสู้เขมร ว่าจะเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมที่ประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า หรือไม่ แต่ไม่มีการยืนยันคำตอบที่ชัดเจน จนทำให้มีชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นกันมากมายทางด้านเพจเลิศเลอเวอร์วัง ได้แสดงความคิดเห็นว่าเมื่อครั้งซีเกม สองพันยี่สิบสาม เหตุเหตุที่ประเทศไทยงดส่งนักกีฬาลงแข่งขันกุนขแมร์และโบกาตอ เป็นเพราะประเทศไทยไม่มีสมาคมกุนขแมร์กับสมาคมโบกาตอ ที่รับรองโดยการกีฬาแห่งประเทศไทย จึงไม่มีนักกีฬาในสองประเภทนี้ ประเทศไทยมีเพียงสมาคมมวยไทยกับสมาคมมวยสากลสมัครเล่นเท่านั้น ดังนั้นเมื่อประเทศเขมรมีแต่สหพันธ์กุนขแมร์และประธานสหพันธ์กำลังลังเลว่าจะส่งนักกีฬากุนขแมร์เข้าแข่งขันกีฬาที่ไทยเป็นเจ้าภาพภายภายใต้การกำกับของ ไอ เอฟ เอ็ม เอ ด้วยดีหรือไม่นั้น จึงหมายถึงเขมรกำลังบอกโลกว่าการต่อสู้ของเขมรก็คือมวยไทยนั่นเอง เชื่อว่าประเทศไทยเปิดให้นักมวยกัมพูชาเข้าร่วมรายการมวยไทยสมัครเล่นในซีเกมในครั้งนี้ได้ ขึ้นอยู่กับทางกัมพูชาว่าพร้อมเข้าร่วมแข่งขันภายใต้กติกาของไทย หรือกติกาสากลหรือไม่ แล้วเนี่ยนะคะก็คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตามแนวประทะบนโลกออนไลน์ของไทยและเพื่อนบ้านที่บังเอิญช่วงนี้กลับเข้ามาอยู่ในความสนใจของผู้คนอีกครั้ง และเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จบแล้ว มีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้างคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไป สวัสดี บ๊ายบาย